คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร การปรับตัวครั้งใหญ่ในปี 2567 ปี 2567 เพิ่งจะเริ่มต้น แต่ความรู้สึกของผมก็คือ ปีนี้จะเป็นปีที่ผมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ และแนวทางการลงทุนที่เคยทำมายาวนานหลายสิบปี และแทบจะไม่เคยเปลี่ยนเลย การที่ผมคิดอย่างนั้นก็เพราะว่าหน้าน้ำการลงทุนหรือสภาพแวดล้อมของการลงทุนที่ผมคุ้นชินมานาน เกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญ เฉพาะอย่างยิ่งก็คือประเด็นเรื่องของภาษีที่นักลงทุนบุคคลจะต้องถูกเก็บ ถ้านำเงินไปลงทุนในตลาดต่างประเทศที่สูงได้ถึง 35% ของกำไรจากการลงทุนเมื่อนำเงินกลับมาประเทศไทย สำหรับผมแล้วอัตราภาษีในระดับนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในการลงทุนหุ้น ถ้าเราจะต้องเสียภาษีในระดับนั้น โอกาสที่จะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนหลังภาษีที่ดีพอ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เมื่อเทียบกับการลงทุนในประเทศ ซึ่งไม่เสียภาษีกำไรจากการลงทุนจริงอยู่มีวิธีที่จะหลีกเลี่ยงภาษีหลายอย่าง เช่น ไม่นำเงินกลับมาประเทศไทยเลย และหวังว่าเงินนั้นจะอยู่และถูกนำไปใช้ในต่างประเทศตลอดกาล ซึ่งสำหรับหลายคนก็คิดว่าเป็นไปได้ เช่น เก็บเอาไว้ใช้เวลาลูกต้องเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยต่างประเทศ หรือเงินก้อนนี้จะไม่จำเป็นต้องใช้เลยในประเทศไทย เพราะมีรายได้และการลงทุนในประเทศไทยเพียงพออยู่แล้ว หรือถ้าปีไหนจะนำเงินกลับเข้าไทย ก็ไปอยู่ต่างประเทศชั่วคราวซึ่งทำให้อยู่ในไทยไม่เกิน 180 วัน ซึ่งทำให้ไม่ต้องเสียภาษีเป็นต้น แต่สำหรับผมแล้วนั่นเป็นวิธีที่ไม่แน่นอนและมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้สูง บางทีอาจจะแค่ภายใน 2-3 ปี เกณฑ์ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไปว่า ต่อไปนี้หุ้นต่างประเทศหรือพอร์ตหุ้นต่างประเทศที่มีกำไร ไม่ว่าจะนำเงินกลับไทยหรือไม่ต้อง จะต้องเสียภาษีเป็นรายปีเหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่ปี 2567 เป็นต้นไป ข้อมูลทางการเงินและการลงทุนของเราที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ จะถูกรายงานถึงทางการไทยตลอดเวลา จากความร่วมมือระดับนานาชาติ ดังนั้นรัฐไทยจึงสามารถเก็บภาษีรายได้จากคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหน และไทยก็พร้อมจะเก็บภาษีคนรวยที่เอาเงินไปลงทุนต่างประเทศที่ในอดีตไม่ต้องจ่ายภาษีให้ประเทศไทย ด้วยเหตุผลดังกล่าวผมคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศในฐานะบุคคลธรรมดาจึงน่าจะจบลงแล้วเพราะไม่คุ้มและถ้าจะลงทุนเฉพาะในตลาดหุ้นไทยต้นทุนที่อาจจะใหญ่กว่าเรื่องภาษีด้วยซ้ำก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนที่อาจจะต่ำกว่าการลงทุนในต่างประเทศมากเหตุผลก็ชัดเจนว่ามาจากการที่เศรษฐกิจไทยเติบโตช้ากว่ามากและอาจจะช้าลงไปเรื่อยๆเมื่อปัจจัยด้านประชากรของไทยแก่ตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องนับปัญหาทางด้านรัฐศาสตร์การเมืองที่เป็นอุปสรรคที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ ทิศทางที่ผมคิดและอาจจะต้องเริ่มทำก็คือการปรับการลงทุนในต่างประเทศแบบหน้ามือเป็นหลังมือเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของภาษีด้านหนึ่งก็คือเปลี่ยนจากการใช้บุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคลที่ต้องเสียภาษีทุกปีแต่ในอัตราที่ยอมรับได้คือ 20% ในกรณีแบบนี้จะต้องมั่นใจว่าตนเองสามารถสร้างผลตอบแทนในตลาดต่างประเทศนั้นที่กำลังเติบโตเร็วและสามารถเลือกหุ้นแนว super stock ที่ให้ผลตอบแทนสูงมากในระยะยาวได้ในกรณีของหุ้นต่างประเทศที่เป็นตลาดพัฒนาแล้วหรือเป็นตลาดใหญ่มากตัวอย่างเช่นหุ้นดิจิทัลหรือหุ้นเทคโนโลยีระดับโลกหุ้นเหล่านั้นในระยะหลังก็มีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนตั้งเป็นกองทุนรวมหรือการทำ DR ซึ่งเป็นตัวแทนหุ้นในต่างประเทศแต่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยทำให้ไม่ต้องเสียภาษีกำไรจากการลงทุนก็อาจจะเป็นวิธีการลงทุนหุ้นต่างประเทศอีกกลุ่มหนึ่งของผมพูดง่ายๆก็คือซื้อกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศหรือ DR ในหุ้นต่างประเทศที่เป็นหุ้นยอดนิยมระดับโลกที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยซึ่งแม้ว่าจะมีต้นทุนเพิ่มเป็นค่าบริหารหรือค่าจัดการบ้างแต่ก็น่าจะคุ้มเหนือสิ่งอื่นใดก็คือผมคิดว่าบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็น่าจะเสนอผลิตภัณฑ์และหลักทรัพย์ต่างๆในต่างประเทศที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมากโดยเฉพาะในปี 2566 ที่กองทุนหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะจากอเมริกาหลายกองสร้างผลตอบแทนให้กับคนที่ถือหน่วยได้น่าประทับใจมากแต่กองทุนรวมหรือว่า DR ที่ผมจะลงทุนนั้นเนื่องจากมันอาจจะไม่ใช่ super stock ที่สามารถซื้อและถือไว้ยาวนานและให้ผลตอบแทนดีเลิศได้ผมจึงคิดว่าเป็นไปได้มากที่ถ้าผมลงทุนซื้อจะต้องคอยดูว่าจะต้องขายเมื่อถึงเวลาอันควรลักษณะนี้จึงเป็นการเทรดหรือพิจารณาจังหวะในการซื้อขายด้วยเพียงแต่จะไม่ใช่การซื้อและขายอย่างรวดเร็วกินส่วนต่างเพียงเล็กน้อยแต่จะเป็นการดูรอบระยะยาวว่าหุ้นหรือกองทุนนั้นน่าจะอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลงหรือการอิ่มตัวทางธุรกิจประกอบกับเรื่องของราคาหรือความถูกความแพงของหลักทรัพย์ซึ่งก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านพื้นฐานนั่นเองในส่วนของหุ้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยเองนั้นผมคิดว่ามีโอกาสที่อาจจะมีสัดส่วนน้อยลงจนต่ำกว่า 50% ของพอร์ตโดยรวมถ้าดูแล้วพื้นฐานทางเศรษฐกิจและปัจจัยอื่นในระยะยาวไม่เอื้อให้บริษัทจดทะเบียนเติบโตเร็วอย่างที่ควรจะเป็นไปได้ซึ่งด้วยค่า PE ณ สิ้นปี 2566 ที่ยังค่อนข้างสูงแม้ว่าราคาหุ้นในปี 2566 จะตกลงมามากที่สุดในโลกตลาดหนึ่งทำให้ปี 2567 อาจจะกลายเป็นปีที่พอร์ตลงทุนส่วนที่เป็นต่างประเทศเพิ่มขึ้นไปอีกทั้งๆที่เกิดปัญหาเรื่องของภาษีและดัชนีหุ้นปรับตัวแพงขึ้นโดยเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นไทยทั้งหมดที่ผมคิดว่าจะลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดต่างประเทศเกิดใหม่ตลาดต่างประเทศที่พัฒนาแล้วและตลาดหุ้นไทยเดิมกลยุทธ์การลงทุนในปี 2567 และน่าจะปีต่อๆไปของผม ดูเหมือนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนว Semi Active หรือ Semi Passive มากขึ้น นั่นก็คือลงทุนในกองทุนรวมหลายๆรูปแบบ หรือลงทุนใน DR หุ้นต่างประเทศ ที่บริษัทหลักทรัพย์คัดสรรออกมาทำเป็น DR ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย การเลือกหุ้นแบบรายตัวที่มีการวิเคราะห์และประเมินอย่างละเอียดถี่ถ้วนแบบเดิม น่าจะน้อยลงมาก เช่นเดียวกันการเลือกหุ้นตัวเล็กๆที่มีโอกาสเติบโตเป็น super stock ที่ได้ผลตอบแทนมหาศาลในระยะยาวก็คงมีน้อยมาก เช่นเดียวกับการคาดหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าตลาดมากๆ เช่นสูงกว่าดัชนีอ้างอิงถึง 10% ในระยะยาว ก็เป็นไปไม่ได้แล้วพอร์ตแบบ Semi Active นั้น ถ้าได้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดสัก 2-3% ในระยะยาวก็หรูมากแล้ว เช่นเดียวกับผลตอบแทนระยะยาวปีละ 10% ก็แทบจะเป็นความฝันถ้าทำได้ ถ้าจะพูดตามตรงตั้งแต่ปี 2567 เป็นต้นไป ผมคิดว่าตัวเองอยู่ในโหมดของการรักษาความมั่งคั่ง และพยายามสร้างผลตอบแทนที่สมเหตุสมผล หมดยุคที่จะทำเงินจากการลงทุนแบบง่ายๆ และสูงอย่างไม่น่าเชื่อไปแล้ว เพราะน่านน้ำของตลาดหุ้นเปลี่ยนไปแล้ว เช่นเดียวกันความรู้ความเข้าใจในตัวหุ้น และการเลือกหุ้นที่มีอยู่ ก็แทบจะใช้ไม่ได้แล้วในตลาดหุ้นไทย การนำความรู้ไปใช้ในตลาดหุ้นต่างประเทศ ก็มีข้อจำกัดมาก และมาพร้อมกับอุปสรรคทางด้านต้นทุนภาษี ที่เขียนมาทั้งหมดนั้นก็เป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวผมเอง คนอื่นโดยเฉพาะที่เป็นคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เห็นด้วย และยังคิดว่าตนเองสามารถสร้างผลตอบแทนมหัศจรรย์แบบเดียวกับที่เซียน VI รุ่นก่อนหลายๆคนทำได้ ผมก็คงไม่เถียงอะไรทั้งนั้น และเชื่อจริงๆว่าคนรุ่นใหม่นั้นเก่งกว่าคนรุ่นเก่าอย่างผมแน่ แต่สิ่งที่พวกเขาอาจจะไม่มีก็คือโชค และน่านน้ำที่อุดมสมบูรณ์ของตลาดหุ้นไทยในอดีต และคู่แข่งที่ยังแทบจะไม่สนใจเลือกหุ้นแบบ VI เลย ดังนั้นโอกาสของคนรุ่นใหม่จึงไม่แน่นอนและมีความเสี่ยงสูงขึ้นมากก่อนจากกันไปนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ งานสังสรรค์ปีใหม่ VVI 2024 นะคะ ส่งท้ายตลาดหมี สวัสดีปีมังกร งานจัดวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2024 นี้นะคะ 4 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง ที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ งานนี้นะคะจะปิดห้องคุยแชร์ข้อมูลแบบไม่มีกั๊กแล้วก็เป็นกันเองค่ะ แชร์หุ้นที่เจ๊งเจ้าแล้วก็เจ๋งในตลาดเวียดนามรวมถึงอเมริกาจีนแล้วก็ตลาดไทยด้วยนะคะ กับ Special Guest Speaker นะคะที่มารวมกันเรียกได้ว่าคับคั่งมากๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะดูรายละเอียดการสมัครได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ กระซิบนิดนึงว่าตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะคะ ใครสนใจคงต้องรีบสมัครกันนะคะ ปิดท้ายนี้ค่ะ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะในการรับฟังคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปค่ะ